สวัสดีผู้ชมในยามเช้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดตัดอโศกนะครับ ตรงหน้าก็คือถนนอโศกดินแดงนะครับ ขบวนที่จะมานะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 275 นะครับ กรุงเทพปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ ขบวนรถก็จะมาจากฝั่งนี้นะครับ วันนี้ 275 ได้รถจาก อันต้อมนะครับ เขาจอดที่รถอโศกนะครับ ฝั่งขาออกนะครับ